สวัสดีเย็นวันศุกร์นะคะพาทุกคนมาช้อปปิ้งวันนี้คุณพ่อทิกจะเป็นคนช็อปนะคะหมวงเป็นตากล้องพ่อทิกเดินหน้าไปเลยคะ่ะสถานที่ช้อปปิ้งในวันนี้ก็คือซูปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆในหมบ้านนะคะ อย่างแรกลุกลย้ยคุณเรามันกระเทาเอ็นลีเต็นบีดอีเงี้รแะคิงคิงไปชิก้อนหนึงนะ่งเนาะ สวยมากนะคะโลละ7 9 9นโิงเก้าจุะเก้าหัาครูนเฮ้ยเงียบไปละอเคถ้าเกิดฮึท่อเอ็นโพเซตเอติกหวาน ถุงละ80ดสบเอ้ยถุงละง1ิ9 5ดกมีสาอ้เกงคัมอดคัดสั่นอ๋อยังมตัก mm hmm. อนอด อโอเคอ่าอันนี้ก็คือขนมคริสต์มาสนะคะลูเซคัตแตยังอาจจะไม่ซื้อนะคะเดี๋ยวทําเองเนาะทำเองคุ้มคุ้มมากคุ้มกว่าทีนี้เราก็จะต้องซื้อของแมวด้วยนะทรายแมวอาหารแมว Det ska vara rätt ålder. Det ska vara rätt ålder. Vad har om 72? 7+. plus. Här. Där, där, där. Ska vi ta den där? Är det den? Ja. Sås, det blir bra. Sås. Ja, det bra då? Ja, det blir bra. Och så mail. Det ska vara klumpigt. <laughs> klumpigt. Okay，啊，細貓。

Jag börjar tröttna på olja faktiskt. Ja, jag har ätit så mycket olja. vi mm, Väldigt önsklig. <laughs> ha men... Har två för 32 då? Det här finns det två för 32. Smak samt. Mm. Mm.

De, och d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 e. Om man tar två sådana här då, har vi tre veckor Vi käkar några i Ja, det ju det. Oh. Det. Oh, just det. Ja. Vi käkar bensin, portugisisk kaffe... Så det var varm โอ้ยอันน mm. ี้เป็นดูแม่ชาน่ะเดี๋ยวสเปซเชียส์เค้กโอเคอ๋อชีสเค้กแบบพูนอะไรแบบก็พิเศษชีสเค้กอะไรกินกับอื่นแบบชีสเค้กโอเคเป็นชีสเค้กแบบพิเศษเท่านั้นคุณรักสเกลที่พูดคุยคนรักกรู ปกเขียวบอกคุณพ่อถึงเอาปกบบเขียวให้หมงอง2 3ลรัวเดโนราเทลอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยขนมปกเขียวอ๋อซาในเดบิวต์เขาในซาละพัฒรสชาติเลย Yeah. <laughs> คอเทกสองถุงของห้วนก็ทรายแมวทรายห้องน้ำแมวหมดแล้วนะคะไปคลอกกั้นเบียดดูนะคะปีไรแล้วออ๋ไมม่าเว่าบี้เลนฮะเออจุดด

คุณหนู